จารย์พูดเพราะ ๆ หน่อยได้มั้ยครับ
สวัสดีจ้าลูกศิษย์ทุกคนโอ้ยวันนี้เป็นวันดีมากเลยเนาะวันนี้คนดูเยอะเนาะวันนี้เกือบ ห้าพัน คน นั่งดูอาจารย์ไลฟ์สดขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเอาคำถามมาแล้ว
วิธีตัดกรรมสะเดาะเคราะห์ตัดได้จริงมั้ยจ๊ะ
ไม่จริงหรอกจ้ามันจะจริงได้ยังไงล่ะจ้าการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติเราอย่าไปทำเลย มันไม่มีประโยชน์หรอกไม่กอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งพรหมจรรย์ ไม่สามารถทำให้เราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ไม่เป็นความสุขในปัจจุบัน โอ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยฉลาดเนาะ เออมันเป็นเรื่องที่ปัญญาไม่ค่อยดีเลยเนาะปัญญาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยมันดูไม่ค่อยฉลาดอ่ะคำถามต่อไป
อ่า
มึงไปคุยกับไปคุยกับรากมะม่วงไปคุยกับรากมะม่วงที่ไหนก็ไปไป เออมึงไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพแล้วก็นั่งคุยกับรากต้นโพ